นี่สบายจังนะไอ้แดง
ครับ
ครับเจ๊
ครับเจ๊
นี่ฉันชักจะสงสัยแล้วนะว่าฉันจ้างแกมาทำงานหรือว่าให้แกมาเป็นเจ้านายกันแน่แล้วฉันให้แกล้างผักเนี่ยแกทำหรือยังฮะจานชามช้อนเนี่ยล้างเสร็จแล้วฉันได้แห้งทำหรือยัง
ยังครับเจ๊
และตั้งแต่แกตอกบัตรเข้ามาเนี่ยทำอะไรไปบ้างฮะ
อย่างนี้ ก็ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แล้วทำไมแกไม่ทำเฮ้ย
ครับผมครับผม
ฉันเปิดร้านหมูกระทะไม่ได้ทำการกุศลนะเว้ยพอถึงสิ้นเดือนเนี่ยจะได้แจกเงินแกฟรีๆอ่ะ
ขอโทษครับเจ๊ เดี๋ยวจะทำเลยครับเดี๋ยวผมจะทำครับ
อ๋อฉันฆ่าโทษแกไว้แล้วนะ ถ้าแกทำผิดอีกเนี่ยฉันไล่แกออกแน่เข้าใจไหม
เข้าใจครับผม
ครับเจ๊ครับเจ๊เดี๋ยวผมทำเลยครับเจ๊เดี๋ยวทำ
ทำเลย
อืม
ฉันเตือนแกแล้วนะ
ครับผม
รู้เรื่องไหม
ครับเจ๊
ทำไปแล้วเข้า
ครับ
ดีมาก ครับผม
เฮ้ยไอ้แดง
ครับเจ๊
แกทำอะไรของแกเนี่ยฮะแก้วฉันแตกหมดแล้วจะพังร้านฉันหรือไงฮะ
ผมขอโทษจริงๆเจ๊ผมไม่ได้ตั้งใจ
ไม่ได้ตั้งใจเหรอ วันก่อนเนี่ยนะแก ทำถังน้ำแข็งแตก และฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินไปพันๆให้กับโรงงานน้ำแข็งฮะวันนู้นเนี่ยแกก็ทำน้ำซุปร้อนๆหกใส่ลูกค้าฉันเนี่ยต้องไปเสียเงินค่าทำขวัญให้ลูกค้าแล้ววันเนี้ยทำไมทำแก้วแตกอีก จะบอกว่าไม่ได้ตั้งใจเหรอฮะ
ครับเจ๊ก็ผมไม่ได้ตั้งใจจริงๆนี่เจ๊
ฉันทนแกไม่ไหวแล้วนะเว้ยนี่แกออกจากร้านฉันไปเดี๋ยวนี้เลยฉันไล่แกออกนี่แล้วเงินเดือนเนี่ยอย่าคิดนะว่าฉันจะให้เนี่ยฉันถือว่าเป็นค่าที่แกทำข้าวของฉันพัง
คิดถึงนะครับให้มันไปซื้อน้ำ
ไม่ได้นะเจ๊ถ้าเจ๊ไล่ผมออกแล้วผมจะเอาอะไรกินล่ะเจ๊
ครับผม
แกก็ไปสมัครงานที่อื่นเนี่ยไป
เจ๊
อะไร
ไม่ได้เจ๊ไล่ผมออกเลยนะ
เฮ้ย ไปฉันไล่แกออกแล้วออกไปเดี๋ยวนี้เลย ออกไป
คิดว่าฉันจะจบแค่นี้เหรอเจ๊ เดี๋ยวคอยดู
ขอโทษ บวกลบเลขทำได้อยู่ เอ๊ะไม่รอบคอบดีมาก
และพุทธศาสนาสุภาษิตวันนี้นะคะธรรมปีติสุขังเสติผู้อิ่มในธรรมย่อมอยู่เป็นสุข
ขันติสหวรัตนาความอดทนทำได้ซึ่งความผกผันนะจ๊ะ
ส่วนภาพปิดท้ายของเราวันนี้ค่ะเป็นภาพหมีแม่ลูกที่บุกเข้าไปขวางการจัดงานปาร์ตี้สระน้ำของเด็กๆที่บ้านหลังหนึ่งในสหรัฐอเมริกาค่ะ
โดยเด็กๆเองนะคะก็ได้แต่ยืนมองลูกหมีค่ะที่เข้าไปฟัดตุ๊กตายางเป่าลมอย่างสนุกสนาน แล้วก็ถือว่าโชคดีนะคะที่ครั้งนี้เด็กๆไม่ได้รับอันตรายจากหมีแม่ลูกคู่นี้ด้วยลากันไปด้วยภาพนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ความสงบหนักแน่น เป็นเครื่องผ่อนปรนระงับความรุนแรง ความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจในกันและกันได้ทุกกรณี โดยเฉพาะความสงบหนักแน่นในจิตใจนั้นทำให้เกิดความยั้งคิดพิจารณาตามเหตุตามผล จึงช่วยให้สามารถขบคิดวินิจฉัยเรื่องราวปัญหา และกระทำได้ถูกต้องพอเหมาะพอดี มีประสิทธิผล พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว